อันนี้ผมเล่าให้ฟังว่ามันมีผมเคยไปบันทึกเสียงที่หนึ่งเคยห้องอัดใหญ่ ห้องอัดบอร์ดบอร์ดเนี่ยนึกนึกภาพผมรู้เคยเห็นภาพไหมภาพห้องอัดใหญ่ๆห้องอัดมีมิกเซอร์ข้างหน้าระดับว่าปูที่นอนนอนได้เลย
รายการ Changkhui ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างอย่างว่า <laughs> คือคือของ Changkhui เนี่ยจะใช้บอร์ดเล็กๆอย่างนี้แต่ถ้านึกภาพห้องใหญ่ๆเนี่ยจะมีสมมติว่าสักสี่สิบแปด track สี่สิบแปดช่องมีมิกเซอร์ตัวใหญ่ๆแล้วนึกภาพแล้วแบบอลังการมากผมเคยผมเคยไปบันทึกเสียงที่นั่นเพื่อเป็นเสียงเสียงพูดอย่างเดียว ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าเสียงพูดอย่างเดียวเราต้องการใช้แค่ช่องเดียวอะเราไม่ได้ต้องการใช้ทั้งหมด แล้วผมอัดงานจนกระทั่งจบงานทั้งหมดเนี่ยแล้วผมถึงมารู้ทีหลังว่าไอ้บอร์ดที่เขาตั้งอยู่เฉยๆเนี่ยตั้งยาวๆเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เขาใช้ไอ้มิกเซอร์เล็กๆอย่างนั้นน่ะตั้งอยู่ข้างหลังซ่อนอยู่เราใช้เราใช้แค่นั้นน่ะ
เขาเอาไว้หลอกไงเฮียเอาไว้หลอกอย่างเดียว
ผมแบบเจ็บจี๊ด
<laughs> คือนะครับพี่หงว่าไงครับ
เสริมนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดพูดเกินเกินหนึ่งคนเนี่ย แล้วหลายคนเคย อันนี้เผื่อเผื่อลืม แต่หลายคนจะเคยถามผม หรือว่าก็ก็เอาความโง่ตัวเองที่เคยทำมาก่อนนะอย่านึกว่าเอาไมโครโฟนสองอันมาแล้วเสียบสายที่เป็นรูป Y อ่ะแล้วเสียบเข้าไป line in แล้วมันจะ work นะครับ นึกออกไหมฮะ ไมโครโฟนสองอันเสียบเข้าไปในเวลาเราฟังหูฟังจากจาก iPod เนี่ยเราต้องการใช้หูฟังสองอัน เราทำยังไง มันจะมีสายถูกๆ เสียบเข้าไปในหูฟัง iPod แล้วแยกออกมาเป็นสองหู เสียบเข้าหูฟังคนละอัน ไมโครโฟนทำไม่ได้นะครับ ผมก็อู๊ดลองมาแล้วนะครับ <laughs> บอกให้ดูก่อน ถ้าจะใช้อย่างนั้นต้องมิกเซอร์อย่างเดียว
ครับ ใช่ครับ เกือบลืมเกือบลืม
อ่ะ
ครับกลับมาที่ ยู เอส บี Microphone นิดหนึ่งว่า
อ่า
ข้อดีของมันแล้วมันเป็นยังไงบ้าง ยู เอส บี Microphone
ก็เราไม่ต้องไปหาอุปกรณ์ที่มาทำหน้าที่ขยายสัญญาณของมันนะครับรวมไปถึงจริงๆแล้วแค่มิกเซอร์ไม่จบด้วยนะครับ ต้องมี sound card ที่สามารถรับสัญญาณจากมิกเซอร์เข้ามาได้อีก ซึ่งสมมติว่าถ้าเราใช้มิกเซอร์ส่งสัญญาณมาเต็มๆเนี่ยแล้ว
อ่าฮะ
sound card เป็น consumer ที่รับสัญญาณที่แบบเหมาะสำหรับการรับ consumer เนี่ยมันก็ไม่ match กันอีกนะครับ มันก็คือเหมือนกับว่าสุดท้ายปลายทางก็เสียที่ปลายทางไป
อย่างนี้จริงๆถ้าพูดถ้าพูดในเรื่องของการใช้งานจริงก็ยังถือว่ายอมรับได้ถ้าใครถ้าถ้าได้ฟังรายการ
อ่าใช่
Changkhui เนี่ยที่ที่คุณภาพเสียงระดับ <laughs> เขาใช้มิกเซอร์ที่เห็นข้างหน้านี้ก็จริง แล้วก็ต่อเข้ากับ input ของเครื่องคอมพิวเตอร์โดยตรงเลย
แต่จริงๆ onboard บน Mac นี่ดีมากนะ
อ่าฮะ
ตัวตัววงจรมันค่อนข้างจะดี คือ ยู เอส บี mic ก็คือจบครับทุกอย่างในนี้มันจะมีตัวทำหน้าที่แปลงสัญญาณอนาล็อกสัญญาณไฟฟ้าเป็นทำหน้าที่เหมือน sound card เป็นในตัว สัญญาณเข้าไปก็คือบันทึกลงคอมพิวเตอร์เลย
อ่าฮะ
ก็สะดวกมากในราคาที่อยู่ที่ประมาณ สามพัน ขึ้นไปนะครับ
ถ้านึกภาพก็เหมือนกับที่รูปแรกที่เปิดให้ดูช่วงรูปที่สองรูปสองโทษรูปที่เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งแล้วก็เป็น basic setup ง่ายๆ มี ยู เอส บี ไมโครโฟนที่เป็น ไมค์เล็กๆจ่อปากอย่างนี้ก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าต่อผ่าน ยู เอส บี เหมือนกันแต่ว่าคุณภาพที่ได้คือเป็นไมค์อย่างดีซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีให้เลือกทั้งที่เป็นคอนเดนเซอร์แล้วก็ dynamic ราคาจะอยู่ในช่วงประมาณตั้งแต่ สามพัน ถึง ห้าพัน ถ้าคุณต้องการคิดว่าอยากจะอัดอัดเสียงโดยที่คนเดียวแล้วก็อาจจะคนเดียวหรือสองคนก็ได้แล้วก็ไม่อยากจะไปลงทุนขนาดที่ว่าซื้อชิ้นนี้ชิ้นนี้ต่อชิ้นนี้ต่อชิ้นนี้ให้มันวุ่นวายเนี่ย ยู เอส บี ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ Changkhui ก็ใช้ทำมาแล้วใช่ไหมฮะ Changkhui ใช้อยู่ระยะใหญ่ๆที่ใช้ไมโครโฟนที่เป็น ยู เอส บี ตัวเดียวคือมันถ้าถ้าคิดถึงความสะดวกก็คือยกเครื่องมาตั้งเสียบไมค์แล้วอัด แค่นี้ครับ อันนี้คือคือ segment ที่ของของเรื่องของไมโครโฟนซึ่งหลังจากนี้ไปพอพอคุณมีสมมติพูดถึงงบประมาณว่างบประมาณว่าเกิน ห้าพัน บาทสำหรับไมค์หนึ่งตัวขึ้นไปแล้วเนี่ยคราวนี้เต็มตลาดเลยครับ อยากจะได้ไมค์แบบไหนคุณภาพยังไงกี่แบบอะไรยังไงมีให้เลือกหมด นะครับ
ครับพี่หง ตัวนี้ราคาต่างประเทศ เก้าสิบเก้า เหรียญครับเมือง Thai แปดพัน บาท
คุณคูณยังไงอะ
เป็น conversion ที่แปลกๆเหมือนกันนะครับ ก็แต่หน้าตาหล่อมากครับ อันนี้ช่วยเสริมเสริมความหล่อให้ได้ กี่เปอร์เซ็นต์นะเฮียอันนี้
ถ้าถ้า โอ้เยอะอันนี้เยอะแล้วถ้าลองคิดภาพว่ายิ่งคุณถือโน้ตบุ๊ก Apple สักเครื่องหนึ่งกับไมโครโฟนนี้ไปหล่อหล่อ
พี่ฉัดที่นั่งอยู่นี่ครับ บอกว่า Apple เป็นอุปกรณ์สำหรับเข้า Starbucks
ถูก <laughs> คุณจะดูหล่อหล่อขึ้นหล่อขึ้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการถ้า
คือ
สังเกตอาการนะครับ ใครที่ใช้แบบโน้ตบุ๊ก Acer อะไรอย่างเงี้ย
เวลาเข้าสตาร์บัคก็จะเป็นยังไงฮะ
จะกระมิดกระเมียนหยิบโน้ตบุ๊กออกมา ในขณะที่บางคนคนข้างๆ จะควัก MacBook Pro ออกมาอย่างภาคภูมิใจ
ยืนได้ยืนไปแล้วฮะ
โทรศัพท์ต้อง iPhone เนี่ยแหละครับ
แต่นี้จริงๆอย่างที่ผมบอกมันมันผมผมค่อนข้างว่ามันก็ค่านิยมพอสมควรแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่มีอยู่จริงอะแต่ถ้าพูดถึงจังหวะใช้งานจริงๆเราก็ อันไหนก็อันนั้นแหละครับทำเงินได้ก็โอเค อันนี้ตัวอย่างของไมโครโฟนที่เป็น ยู เอส บี มีรูปแบบต่างๆเหมือนกันอันนี้ทำออกมาขายดีไซน์ด้วยแต่ว่าคุณภาพเขาก็เยี่ยมเลย
อ่าต่อไปก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับการมอนิเตอร์นะครับ
Monitoring Monitoring คือ เราพูดเรื่องการอัดมาตลอดทางตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เราคุยเรื่องการอัดมาตลอด อัดออกมาเสียงดีไม่ดีจะรู้ได้ยังไงคือเราต้องฟัง เราต้องฟังฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะบอกได้ว่า สิ่งที่เราอัดไปอ่ะมันดีหรือมันไม่ดีเนี่ย เราต้องฟัง อุปกรณ์การฟังเนี่ยพูดถึงลำโพงกับหูฟัง ผมอยากให้ความสำคัญกับกับเรื่องของตรงนี้พอสมควรผมมีตัวอย่างหนึ่งก็คือนึกภาพว่า ผมเคยใช้กล้องกล้องถ่ายรูป compact ธรรมดากล้องแบบแคนเอ่อนิคอนตัวเล็กๆหน้าจอ หน้าจอหนึ่งนิ้วอยู่ข้างหลังถ่ายอะไรก็ดูดีไปหมดอะดูในจอหนึ่งนิ้วแต่พอมาดูกับจอใหญ่จริงๆเนี่ยพอเราเห็นความละเอียดของมันเยอะขึ้นเนี่ยเราจะรู้ว่ามันมันมีข้อด้อยของมันต่างกัน จริงๆถ้าเรามีกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ใหญ่ๆกับกล้อง compact ที่ถ่ายได้คุณภาพต่างกันแล้วมาดูในจอหนึ่งนิ้วเข้ากันเนี่ย มันก็ดูคล้ายๆกันหมด ดังนั้นเนี่ยการถ้าคุณจะซื้อ ไมโครโฟนอัดเสียงเนี่ยเราอัดไปให้คนอื่นๆฟังเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าคนที่เขาฟังเนี่ยเขาจะฟังผ่านอุปกรณ์อะไร ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา มอนิเตอร์ฟังของตัวเองก่อนในระบบที่เรียกว่ามาตรฐานมีความเป็นมาตรฐานอุปกรณ์ก่อนว่าในหูฟังที่มาตรฐานลำโพงที่มาตรฐานเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเสียงจริงๆที่เราอัดไปเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ เรารู้เลยว่าถ้าเราใช้ไมค์ดีๆเนี่ยเสียงมันจะดีกว่าเราใช้ไมค์เล็กๆเราจะเราสามารถบอกได้เราจะบอกความแตกต่างได้แล้วนี่แหละคือสิ่งที่เราสามารถจะบอกต่อคนอื่นได้ว่าเฮ้ยเราอัดออกมาแล้วเนี่ยคุณภาพพอดแคสต์เราโอเคนะคุณจะไปฟังที่ไหนเนี่ยคุณก็ จะไปฟังผ่านหูฟัง iPod จะไปฟังเปิดลำโพงฟังที่บ้านเปิดลำโพงคอมเล็กๆฟังทุกอย่างเราจะเราจะรู้ว่าเสียงมันควรจะออกมาเป็นยังไง แล้ว ผมพูดว่าการเเรื่องของการลงทุนกับมอนิเตอร์เนี่ยถ้าจะเอาซีเรียสจริงๆมันค่อนข้างราคาสูง ลำโพงที่เราใช้ฟังกันงานดนตรีงานในห้องอัดที่เขาใหญ่ๆเนี่ย คู่หนึ่งมีไล่กันตั้งแต่สามคู่ละสามหมื่นห้าหมื่นเจ็ดหมื่นแสนกว่ากันขึ้นไป แม้กระทั่งหูฟังเดี๋ยวนี่เฮียขอ เอ เค จี หน่อยเลย หูฟังอันนี้เป็นหูฟังเฮียยกโชว์เลยครับหล่อหล่อถือแล้วหล่อครับรุ่นนี้แพง อันนี้เนี่ยคือเป็นหูฟังที่คุณภาพใช้ใช้งานในห้องอัด ใช้ในการแบบว่าตรวจเช็ค mix หรือว่าอะไรอย่างเนี้ยความเที่ยงตรงค่อนข้างสูงดังนั้นเนี่ยราคาปกติราคาหูฟังที่เกรดระดับนี้จะอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย หรือ หกพัน ขึ้นไปจนถึงหมื่นกว่า ซึ่ง ผมอันนี้ผมอยากแชร์มากเพราะเป็นเรื่องที่เจอกับตัวจริงๆผมแบบตั้งใจใส่หัวข้อนี้โดยเฉพาะเลย
ฮีอัดอั้นมากเลยเรื่องนี้
เรื่องนี้ผมจี๊ดจริงๆเพราะว่าผมเคยผมเคยทำงานงานประจำ
โอเค
Edit Audio เนี่ยอยู่อยู่ ระยะพอสมควรนะครับนานเหมือนกันแล้ว อุปกรณ์ที่ทางบริษัทมีให้ใช้เนี่ยเขาจะมีหูฟัง หลายๆแบบมาให้เราเลือกใช้ ซึ่งถ้าคนถ้าเรานึกภาพว่าเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยไปถึงเราก็จะเลือกหูฟังที่หล่อที่สุดหรือว่าแพงที่สุด ขึ้นมาใช้ แต่ผม แล้วมันมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งซึ่งผมไม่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 พูดชื่อเป็นยี่ห้อที่ทางทางในแวดวงบันทึกเสียงเนี่ยจะไม่ค่อยยอมรับเพราะว่ามันค่อนข้างให้เสียงที่ไม่ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ให้แบบว่าเสียงเบสค่อนข้างจะออกโอเวอร์นิดนึงแต่ผมเพิ่งมารู้ผมเพราะว่าผมรู้สึกว่า
เอาไว้ใช้ดีเจใช่ไหมเฮีย
อืมกึ่งกึ่งกึ่งดีเจแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันผมก็ไม่อยากใช้หรอกเห็นเขาก็ไม่อยากใช้แต่ว่าผมอยากลองใช้เพราะว่ามันดูใส่สบาย
อ่ะฮะ
เรื่องใส่สบายเป็นเรื่องใหญ่ ผมขออนุญาตกลับย้อนนิดนึงผมเลยข้ามนิดนึงว่าระหว่างไมหูฟังกับลำโพงเนี่ย ถ้าคนบันทึกพอดแคสต์ตัวเองเนี่ยผมแนะนำหูฟัง เพราะว่าเรื่องของหูฟังนี่คือเอ่อเวลาเราอัดเสียงเนี่ยเราจะได้ฟังเสียงตัวเองไปด้วย รู้เป็นยังไงแต่ถ้าให้ลำโพงเนี่ยตั้งลำโพงไว้แล้วเราอัดเสียงเนี่ยเคยฟังเสียงวีดเวลามันวีดกลับมาไหมฮะเสียงเวลาไมค์มันหอนเนี่ย เรายิ่งเปิดลำโพงดังโอกาสวีดมันยิ่งสูงเข้าไมค์ฉะนั้นถ้าเราไป search หาดูรูปการทำพอดแคสต์ทั้งหลายแหล่เนี่ยจะเห็นเลยว่า ส่วนใหญ่ไม่ว่าคุณจะมีห้องใหญ่ขนาดไหนหรือว่าห้องเล็กๆเนี่ยมีลำโพงหรือเปล่าเนี่ยอย่างน้อยทุกห้องมีหูฟัง หูฟังใช้ระหว่างการอัดจะสำคัญมาก อันนี้เนี่ยออพอเลือกใช้แล้วเนี่ยความสบายของหูฟังเนี่ยถ้าต้องอัดนานๆเนี่ย ผมเคยมีหูฟังอยู่สองคู่ คู่หนึ่งใส่สบายแต่เสียงไม่ดี คู่หนึ่งใส่ไม่สบายแต่เสียงดี ผมขายอันที่เสียงดีทิ้งไป เพราะว่ามันใส่สบายทำงานกับมันนานๆเนี่ยคุณภาพเสียงเรายอมรับได้ว่ามันพอกับงานเรา แต่ว่าพอทำไม่สบายเนี่ยการทำงานแต่ติดต่อกันประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงมันล้ามาก แล้วก็การเลือกหูฟังที่ผมบอกเนี่ยนอกนอกจากว่า เอ่อที่ผมพูดว่าความละเอียดของหูฟังที่ผมที่ผมเลือกใช้เนี่ยบางทีเป็นเรื่องของเอ่อเรื่องของคนรสนิยมในการฟังด้วย อย่างหูที่ผมบอกว่าคนไม่ค่อยนิยมกันใช้กันที่ผมเจอเนี่ย